สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สี่ ทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกับคุณครู PraewPatchara อีกแล้วนะคะ ในวันนี้ก็ยังจะมา เราก็จะอยู่ในหน่วยของหน่วยที่สอง ในเรื่องของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตกันอยู่ วันนี้ครูมีความรู้เรื่องของการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตมา เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะ ว่าการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย เรามีวิธีการค้นหาสืบค้นอย่างไร จากที่ครูแจ้งไว้นะคะ ว่าเรื่องของการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนี้ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง ซึ่งเรายังเรียนอยู่ในภาคเรียนที่หนึ่งกันอยู่นะคะ การสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงนั้น การสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต คือการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากความรู้เดิมที่เรามีอยู่นะคะ โดยที่ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั้นเรามีมากมายนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาเนื้อหาความรู้สาระอะไร เราอยากรู้เรื่องอะไร เราก็สามารถค้นหาได้บนโลกอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าเด็กๆอยากรู้จักประเทศประเทศหนึ่งเพิ่มมากขึ้น นักเรียนจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง นี่ก็คือเป็นการตั้งคำถามเพื่อที่เราจะหาข้อมูลในส่วนนี้บนอินเทอร์เน็ตนะคะ สมมติว่าเราอยากรู้ว่าอยากรู้จักประเทศประเทศหนึ่งว่าเอ๊ะประเทศนั้นเป็นยังไงมีประชากรเท่าไหร่ มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์หรือเป็นสัญลักษณ์เด่นโดดเด่นของประเทศนั้นอย่างนี้ เราสามารถค้นได้อย่างไร เราก็คือทุกอย่างที่เราคิดไว้ว่าเราอยากรู้อยากเห็น เราก็ค้นสามารถค้นได้บนอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่ว่าเราอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไร แค่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็จะสามารถรู้ได้เกือบทุกอย่างที่เราอยากรู้ โดยครูคิดเป็นวิธีง่ายๆ ว่าขั้นตอนของการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีอยู่สามขั้นตอนง่ายๆนะคะ ก็คือมีคิด ก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่ครูบอกนะคะ ก็คือเราอยากรู้อะไร สมมติว่าเราอยากรู้ว่าประเทศประเทศนึงเนี่ยอยากรู้จักเพิ่มเติมว่าเอ๊ะประเทศที่เราอยากจะรู้เพิ่มเติมหรืออยากจะไป อยากเคยคิดใฝ่ฝันว่าอยากไปเที่ยวเนี่ยมันมีอะไรนะ เราก็สามารถคิดได้ว่าเราอยากรู้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่ามันมีอะไร หลังจากนั้นเราก็มาค้น ค้นในสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะรู้นะคะ หลังจากนั้นพอค้นแล้วคำว่าคลิก ก็คือหมายถึงว่ากดค้นหานะคะ คลิกคำว่าค้นหาหรือกด enter ในแป้นเป็นแป้นพิมพ์ของเรานะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ครูคิดง่ายๆเพื่อให้เราท่องจำง่ายๆก็คือคิดค้นแล้วก็คลิกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนการคิดก็เหมือนที่ครูบอกนะคะ ก็คิดไว้ก่อนว่าเราอยากรู้เรื่องอะไร มันเป็นการลำดับการวางแผนว่าเราจะวางแผนในเรื่องของการเริ่มต้นของการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราจะอยากรู้เรื่องอะไรของเขาบ้างนะคะ เราต้องเขียนเป็นลำดับไว้ว่า เอ๊ะ เราอยากรู้ความสำคัญอะไรบ้าง มีเนื้อหาเกี่ยวเนื่องสอดคล้องกันอย่างไง เช่น ถ้าครูอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับประเทศไทย เพิ่มเติม ว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีอาณาเขตติดต่อกับอะไรบ้าง มีปัจจุบันมันมีกี่จังหวัด พื้นที่ใช้สอยพื้นที่ในภูมิประเทศเป็นอย่างไร หรือสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจในประเทศไทยมีเพิ่มเติมไหม มีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆเพิ่มเติมหรือเปล่า อะไรพวกนี้นะคะ เราสามารถคิดไว้ก่อนว่า เอ๊ะ อยากรู้อะไร ฉันอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาค้นในขั้นตอนที่สอง เมื่อเรารู้แล้วว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็เราก็เอาคำที่เราต้องการค้นหามา มาค้นบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีทุกรูปแบบเลยค่ะ มีทั้งเป็นภาพ เป็นเสียง เป็นข้อความตัวหนังสือ เป็นเอกสาร เป็นไฟล์ อยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะ แต่การที่เราจะไปเปิดทีละหน้าจอบางทีมันก็เสียเวลาแล้วก็อาจหาไม่พบนะคะ การที่จะหาข้อมูลให้พบอย่างรวดเร็วเราเลยต้องมีตัวช่วย นั่นคือการใช้เว็บไซต์สำหรับการค้นหาข้อมูลที่เราเรียกว่า Search Engine ถ้าครูพูดคำว่า Search Engine นักเรียนหลายๆคนอาจจะยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรนะคะ แต่ถ้าครูพูดคำว่า Google นักเรียนอาจจะ อ๋อ ค้น Google อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ Search Engine ที่เราใช้ประจำประจำที่ใช้เป็น ใครๆก็พูดถึงก็คือจะเป็น Google เป็นหลัก แล้วก็บางทีก็จะมี YouTube ซึ่งจะเป็นการค้นหาข้อมูลเชิงลักษณะเป็น เป็นสารคดี เป็นวิดีโอ เป็นภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ เป็นไฟล์วิดีโอ และเราเมื่อเข้าไปที่ Search เว็บ Search Engine แล้ว อย่างเช่นที่ครูยกตัวอย่างคือเว็บ Google นะคะ เราก็สามารถพิมพ์คำต้องการที่เราค้นหาที่เราต้องการลงไปนะคะ พิมพ์ลงไปแล้วเราก็สามารถกด Enter หรือคลิกค้นหาเพื่อให้มันค้นหาข้อมูลตามที่เราต้องการนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ Google ก็ยังสามารถค้นข้อมูลได้ด้วยเสียงนะคะ โดยที่เรากดคลิกที่รูปไมค์แล้วเราก็พูดเข้าไป แล้วก็จะสามารถ Google เนี่ยเขาก็จะจับภาพจับเสียงของเรานะคะ ว่าเราต้องการค้นคำว่าอะไร แล้วเขาก็จะเข้าสู่ข้อมูลที่เราต้องการค้นหาได้นะคะ ส่วนขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนการคลิกก็คือเมื่อใส่คำว่าค้นหาข้อความหรือ keyword ที่เราต้องการค้นหาลงไปในช่องที่เราต้องการค้นหาแล้ว ก็คลิกที่แป้น แป้นพิมพ์นะคะ พูดผิดค่ะ กดแป้นพิมพ์ที่ Enter หรือจะกดลักษณะของรูปแว่นขยายอยู่ที่ หน้าเพจของ Google ก็ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวครูมีตัวอย่างเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ เราอันดับแรกเราเข้าไปที่ Search Engine ก่อนค่ะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 อะไรคะ Google นะคะอ่าในที่นี้มีมาแล้วนะคะ มีใครไม่รู้จัก google dot com บ้างไหมคะ กด Enter นะคะ นี่นะคะ ค้นหาด้วยเสียงก็มีนะคะ ปัจจุบันอย่างเช่นตอนนี้เรามีเรื่องอะไรที่มันทันสมัยอยู่คะ อ่าครูจะลองค้นคำว่า ครูจะลองค้นด้วยเสียงนะคะคำว่า โควิด สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ อันดับแรกเรากดก่อนนะคะ โควิด สิบเก้า เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลอะไรต่างๆขึ้นมาให้เราเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งข้อมูลส่วนมากจะเป็นในรูปแบบของลิงก์ เว็บไซต์ต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปดูข้อมูลนะคะ อย่างเช่นมันขึ้นข้อมูลเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ไวรัสโคโรนาในประเทศไทย เราก็คลิกเข้าไปดูนะคะ เอาเมาส์คลิกเข้าไปดู ก็จะเป็นเว็บของกรมควบคุมโรคนะคะ เป็นรายละเอียดของโรคโควิด สิบเก้า ต่างๆเลยว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไร มีคู่มือประชาชนอะไรเยอะแยะมากมาย นี่คือตัวอย่างการค้นหาด้วยเสียง นะคะ ถ้าเรายังเราต้องการค้นหาต่อไปเราก็กด back นะคะ องค์ประกอบตรงนี้เว็บไซต์ตัวนี้ ครูเคยให้ทำในแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วแล้วนะคะ กดลูกศรกลับเป็นการ back กลับไปนะคะ คราวนี้นักเรียนก็จะเห็นแถบค้นหาอยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งตรงนี้แถบค้นหาตรงนี้ ก็มีค้นด้วยการพิมพ์นะคะ ป้อนข้อมูลหรือค้นหาด้วยเสียงเมื่อกี้ที่ครูทดสอบให้ดูนะคะ แล้วก็รูปแว่นขยายคือเป็นการกดค้นหานั่นเองนะคะ เมื่อกี้ครูลองตั้งตัวอย่างว่าอะไรนะคะ สถานที่ใช่ไหมคะ อันนี้ครูพิมพ์บนแป้นพิมพ์นะคะ สถานที่ ท่องเที่ยวนะคะ ในประเทศไทย อ่า มีข้อความขึ้นมาให้เราดูเยอะแยะเลย มันจะมีเขา เขาเรียกว่าข้อความชี้นำ keyword ชี้นำมา แต่ครูต้องการคำว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย อ่ะ ครูก็เลือกเอาเมาส์คลิกนะคะ คิดค้นแล้วก็คลิก อ่า มันก็ขึ้นมาสถานที่ท่องเที่ยวสามแห่งในประเทศไทยที่คุณไม่อยากพลาด อ้าว มีที่ไหนอ่ะ ทำไมมีน่าสนใจจังเลย เราลองกดเข้าไปดูนะคะ อ่า มันก็จะมีข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวสามแห่งในประเทศไทยที่คุณไม่อยากพลาด มีที่ไหนบ้าง มีเกาะหมาก บางกระเจ้า ชุมชนลีเล็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี อ่า สมมติตัวอย่างนี้ก็คือข้อมูลที่เกิดจากเราค้นหานั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างของการค้นหาข้อมูลบน Search Engine นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่สไลด์ของเรานะคะ การสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีข้อควรปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตก็คือ เราควรดูความน่าเชื่อถือของข้อมูลด้วยนะคะ ว่าแหล่งที่มาที่เขาเอาขึ้นมาเอาข้อมูลมาให้ดูเนี่ย เวลาเราจะเอานำข้อมูลไปใช้เนี่ย เราก็ต้องให้เครดิตไว้ด้วยว่า เราได้ข้อมูลตรงนี้มาจากที่ไหน แล้วก็ลองดูด้วยว่าข้อมูลที่เราค้นหานี่เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่ดูจากเว็บไซต์ไม่ใช่ว่า เราค้นหาข้อมูลมาแล้วมาจากเว็บไซต์อีหยังบุ๊อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมมติหรือ ชื่อเว็บไซต์แปลกๆที่เราไม่เคยได้ยินนะคะ อ่าแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อกี้เหมือนคุณครู search คำว่าโควิด สิบเก้า มันก็จะขึ้นข้อมูลจากกรมควบคุมโรค อย่างนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะคะ เป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ นี่คือข้อสำคัญในการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เวลาเราค้นหาข้อมูลเสร็จแล้ว เวลาเราต้องการจะเอาข้อมูลไปใช้ ก็ควรมีการอ้างอิงที่มาของข้อมูลก็คืออ้างอิงแหล่งข้อมูลนะคะ ซึ่งรูปแบบของการเขียนอ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ เวลาเราเขียนอ้างอิงให้เขาก็คือ ชื่อผู้แต่ง ในที่นี้ก็คือชื่อผู้แต่ง ในที่นี้ก็คือชื่อผู้เขียน หรือผู้รวบรวมก็ได้นะคะ บางเว็บไซต์เนี่ย เขาอาจจะไม่ใช่คนแต่ง ไม่ใช่คนเขียน แต่เขาเป็นคนรวบรวมข้อมูลมาเขียนเป็นเว็บไซต์ของเขาหรือในเพจของเขา ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องให้เครดิตเขา ซึ่งบางทีชื่อผู้แต่งอาจจะไม่ไม่ใช่ชื่อบุคคลนะคะ อาจจะเป็นอย่างเมื่อกี้ก็คือชื่อผู้แต่งเป็น กรมควบคุมโรคนะคะ ชื่อบทความ ใส่จุดก่อนนะคะ แล้วก็ชื่อบทความครูก็จะใช้คำว่าโควิด สิบเก้า เพราะว่าครูใช้คำว่าค้นหาก็คือโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็จุด สืบค้นเมื่อ อ่า วันนี้ครู อัดคลิปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ ครูก็จะบอกว่าชื่อผู้แต่งคือกลุ่มกรมควบคุมโรค ตรงชื่อบทความครูก็จะใส่คำว่าโควิด สิบเก้า แล้วก็ใส่จุด สืบค้นเมื่อ วันเดือนปีก็คือ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากคำว่า ยู อาร์ แอล ก็คืออะไรคะ อ่า ก็คือเว็บไซต์ที่เราไปกดเข้ามาดูนะคะ แล้วก็ก๊อปลิงก์ข้างบน มีใครยังไม่เข้าใจตรง ยู อาร์ แอล ไหมคะ นี่ไงคะ ยู อาร์ แอล เห็นไหมเอ่ย นะคะ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ให้เราลอกตรงนี้เข้าไป นะคะ แต่ แต่อันนี้มันยาวเพราะมันเป็นตัวค้นหา สมมติว่าเมื่อกี้ครูค้นคำว่าโควิด สิบเก้า เนาะ เรากลับไปที่โควิด สิบเก้า ก่อน อ่า เนี่ยของกรมควบคุมโรค เนี่ย นี่ค่ะ ยู อาร์ แอล ก็คือตรงนี้นะคะ นี่คือ เอช ที ที พี เอส semicolon slash slash d d c dot m o p h dot g o dot t h slash viral อ่า pel อะไรเนี่ย pneumonia อะไรสักอย่างนะคะ ครูก็ไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าครูออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ นี่คือ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ก็คือเราลอก เราต้องเขียนทั้งหมด นี่คือแหล่งที่มาที่เราค้นหาข้อมูลได้ อย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวอย่างครูข้างล่างครูก็เอาไว้ให้อย่างเช่นค้นมาจากสำนักเป็นค้นข้อมูลอะไรก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้อ๋อตอนนั้นครูค้นข้อมูลในเรื่องของคำศัพท์นะคะ ภาษาไทย ก็คือสำนักงานราชบัณฑิตยสภาสืบค้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าห้าเก้า อันนี้นะคะ เป็นตัวอย่าง เป็นต้นนะคะ คราวนี้มาถึงงานที่ต้องทำลงในสมุดแล้วค่ะ กิจกรรมลงในสมุดของครูง่ายๆค่ะวันนี้ ครูอยากให้เราค้นหาหัวข้อประเทศที่ฉันอยากไป นะคะ ครูรู้ว่าเด็กๆมีประเทศที่ในใจอยากไปเที่ยวสักครั้งแน่นอนนะคะ ให้นักเรียนค้นหาข้อมูล นักเรียนอาจจะค้นหาข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ ใครมีคอมพิวเตอร์ที่บ้านก็ ค้นหาข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ใช้คอมพิวเตอร์ หรือบางคนจะใช้มือถือหรือแท็บเล็ตก็ได้นะคะ แต่ว่าข้อมูลที่ครูต้องการให้ค้นก็คือ หัวข้อคือประเทศที่ฉันอยากไปนะคะ นักเรียนอยากไปประเทศไหนก็ให้นักเรียน ค้นหาตามใจตัวเองเลย แต่ในประเทศนั้นครูมีหัวข้อให้ ต้องการทราบก็คือชื่อประเทศที่เราอยากไปคือชื่อประเทศอะไรนะคะ แล้วข้อมูลโดยรวมทั่วไปของประเทศนั้นเป็นยังไง มีสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างไร แล้วก็ประชากรนะคะ จำนวนประชากรมากน้อยแค่ไหน มีจำนวนเท่าไหร่ ภาษา ภาษาที่ใช้เขาใช้ภาษาทางการคือภาษาอะไร สกุลเงิน คืออะไรนะคะ ตามนี้นะคะ ส่วนแหล่งข้อมูลที่ค้นหา ก็เหมือนอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะ นี่คือวิธีการเขียน แหล่งข้อมูลที่เราค้นหาก็คือให้เขียนตามตัวอย่างนี้นะคะ ซึ่งงานนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็เขียนแล้วก็ส่งมา ซึ่งสมุดในสมุดเรางานในสมุดสามารถตกแต่งระบายสีให้สวยงามได้นะคะ อาจบางคนอาจจะอยากวาดรูป สัญลักษณ์หรือธงชาติของประเทศนั้นๆ นักเรียนก็สามารถวาดประกอบมาได้นะคะ ตกแต่งสมุดให้สวยงามได้นะคะ เป็นคะแนนที่อาจจะเป็นมีคะแนนพิเศษในเรื่องของความตั้งใจ และก็ความคิดสร้างสรรค์เข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวครูก็จะได้ มีกำลังใจในการที่จะ ทำงานทำคลิปน่ารักน่ารักให้เราดูต่อนะคะ ส่วนงานครูขอให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานส่งครูด้วยนะคะ ส่วนใครที่ติดขัดปัญหาใดก็สามารถทักครูมาหาในส่วนตัวได้นะคะ ครูยินดีที่จะตอบและให้คำแนะนำได้นะคะ สัปดาห์นี้มีงานนี้นะคะ คือให้งานทำลงในสมุดในเรื่องของการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะคะ เรื่องของประเทศที่ฉันอยากจะไปหรือประเทศในฝันที่ตัวเองคิดว่าอยากจะไปสักครั้งในชีวิตนะคะ ให้นักเรียนค้นมาโดยที่มีองค์ประกอบ หัวข้อย่อยในการที่จะค้นหาตามนี้นะคะ แล้วก็ ภายในวันศุกร์นี้นะคะ ของสัปดาห์นี้ครูจะ สรุปงานส่งของเดือนสิงหาคมให้นะคะ จะได้นักเรียนจะได้ตรวจสอบตัวเองว่าใครยังไม่ส่งงานชิ้นใด ให้ดำเนินการส่งด้วยนะคะ จะจบเทอมแล้วค่ะ ภาคเรียนที่หนึ่งเราจะสิ้นสุดแล้ว ยังไงนักเรียนทุกคนติดตามงานแล้วก็พยายามทำงานอย่าให้ค้างนะคะ งานไหนชิดติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจอะไรสอบถามทักครูได้ในส่วนตัวได้นะคะ หรือถ้าอันไหนทุกถ้าครูคิดว่ามีประโยชน์ครูก็จะเอามาลงในห้องรวมให้ด้วยนะคะ ในห้องไลน์เรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ห้องเรียนวิทยาการคำนวณของชั้นป สี่ เรื่องของการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตก็จบลงแล้วนะคะ ยังไงก็ให้นักเรียนมีความรับผิดชอบนะคะ ในการทำงาน ให้เรียบร้อยนะคะ พยายามอย่าค้างงานนะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่เคยส่งเลย ครูไม่แน่ใจว่าทำไว้อยู่แล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายรูปส่งมาให้ครู หรือยังไม่ได้เริ่มทำเลย อันนี้ครูไม่แน่ใจนะคะ ถ้าติดขัดปัญหาไหนให้ พูดคุยกันได้นะคะ คุณครูยินดีจะรับฟังและก็ให้คำแนะนำนะคะ พยายามอย่าค้างงานนะคะ เพราะว่าเราจะจบภาคเรียนที่หนึ่งกันแล้ว ครูจะต้องได้เริ่มลงคะแนนเก็บนะคะ ในเรื่องของคะแนนเก็บแล้วก็คะแนนทดสอบบาง ใน ในเรื่องบางเรื่องที่ครูได้ทำการทดสอบไปแล้วนะคะ ก็ยังไง สถานการณ์โควิดยังรุนแรงอยู่ ยังไงเด็กๆทุกคนก็ดูแลตัวเองระมัดระวังในการ เดินออกจากบ้านหรือไปใช้ชีวิตข้างนอกนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ แต่ถ้าหากจำเป็นจริงๆก็ดูแลตนเองดีๆ ยังไงสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ก็ขอให้ นักเรียนทุกคนดูแลตนเองนะคะ แล้วก็ ยังไง ถ้าติดขัดในเรื่องของการเรียนตรงส่วนไหนสามารถทักบอกครูทักหาครูได้นะคะ รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักถามครูได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตของสัปดาห์นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำงานส่ง แล้วก็เช็คงานของตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยววันศุกร์นี้ครูจะไป ขึ้น ตารางเช็คงานการส่งงานให้นะคะ ให้นักเรียนตรวจสอบตนเองอีกครั้ง ว่าใครยังขาดเหลืองานส่วนไหน ก็ดำเนินการเร่งทำเร่งมือนะคะ ทำงานส่งครูด้วย ติดขัดตรงไหน หรือไม่สะดวกตรงจุดไหน ก็สามารถแจ้งครูได้นะคะ สำหรับวันนี้ห้องเรียนวิทยาการคำนวณจบลงเพียงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ